กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงประจุกุสุคนอยู่หมอสุหมองสุบอน พ่อๆกับซองพ่อน้องมินนี่พี่น้อง ซองพ่อลูก
สบายดีป้า
<laughs> ซองพ่อลูกจะเตรียมผ้าขาวมาสู่กินนะเต้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
น่ารักจังเลย
สบายดีสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย
ซอยกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว จะดราม่าเด้อเดี๋ยวสิว่า ภรรเมียจะอาจจะกิน <laughs> อย่าดราม่าเด้อจ้า ดอกไม้ข่อย
คอยฮดเมื่อวานนี่ก็
แม่นบอกอ้าเก่งอะไร
โอ้โห โอ้คือเก่งแท้
เล่นช่องกลางอะไรเขาจะพูด
โอ้โห พ่อเด้อ
บ้านเฮาเอิ้นดอก
จังงาม
เศรษฐี
ดอกเศรษฐีพี่น้องเอ้ย
จะเอาเขาไปใกล้โพดอันนั้นนะทางใหญ่
เห็นทางนี้เดี๋ยวเสียว
ห้องบ่ทันจัด
เดี๋ยวนะ
เบิ่งเพิ่นได้หยังเฮ้ย
แก้วมีแต่แก้วเบ้ย
โอ้ยแจ่วนัว
เมนูแจ่วลายขนาด อันนี้แจ่วพริกดิบเนี่ย อันนี้แจ่วน้ำปลาลูกสาวผมหมักพริกดิบ <laughs> อันนี้
สุมเกลือ
ก็คือ ป่นมะเขือเนาะหรือว่าซุปมะเขือ อันนี้ปิ้งไก่พี่น้องเนี่ยปิ้งไก่มีทั้งมันมีทั้งเผือกโอ้ปิ้งปลาก็มี ปลาที่โทมือนี้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง จะบ่ตั้ง มาได้นี่บ่ตั้งกันในงานนั่นนี่ จะมาตอบแสงบ่ถูกป่ะพี่
โอเคมาเด้อพี่น้อง ป่องปลาย
มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยว
อ้าว
ไปที่ไป
กินข้าวกันเด้อ
กันเลย
ป้าลุง
ขอ น้องมินี่เด้อปลาลุง
ป่าลุง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมา กินข้าวเช้ามื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปทางใดเลย ถ้าจะแล้วเวียก
บีให้เราเนี่ย
ปล่อยงัวปล่อยควายพี่น้องเอ้ยตื่นมา <laughs> เนาะ โอ้ย
แซ่บอยู่บ่ว่าจะมีหัวเห็นไทย
โดย ปิ้งไก่30 บาทพอได้นี่นะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ ถ้าบ้านเนื้อนะ20 บาท
ฮะบันเนื้อใส่
บ้านเนื้อของ
ฉันอยู่กันแล้วคันมันนั่นน่ะ
ขัดองค์ไงบ่
เนื้อใส่
ของแม่พินเด้ เอาเด้อ
เอา
คนนั่งบ่ได้เขาอยากเห็น
เด้เป็นยังจะมาเทิงน่ะนี่เอามาใกล้ๆ
ถึงนี่ลูกเอามาใกล้ๆ โอ้ย
เออ
ถ้าแม่เพิ่นกินมาแต่วัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงจังหันแหละ
จำหัน
มื้อนี้ถือจังหันเนาะ สองมื้อเลยเนาะ มื้อวานนี่กับมื้อนี้
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องมาเด้อ กินหนังบ่ลูก กินหนังไก่
เจ็บแขวอันป่งมันมาแขวโยกนี่ แขวคอน หยับยังไงอ่ะเอ้ย
ต้องหุงเขากินแน่ๆนี่
เท่าเลย
เอาแห้งแล้วเจ้า <laughs> กินข้าวหุง
แขวโยก
กินข้าวโจ้กับหุงแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ไม่นี่นะ เอ้ยเบิ่งขอกินหมกป่าก่อนโอ้ย
จ้องมึงเลยเห็นบ่
ขายกล่องนะ
อย่าบ่ตัวนี้
ก่อนจะไปก็ขอจากคำก่อนนะ
อือฮึ
แซ่บขนาด เห็น
ถ้าก็น้ำก่อน
ไปแล้วเชียว
ยังถ่าอยู่
ไปแล้ว
ถ่าอยู่ว่าช่าง
สวยหลาย เพราะว่าไปก่อนรถเพิ่นก็สิค่ะ ขนาดว่า
เห็นปะ
ฉันลูกเจ้าแล้วอยาก
เนี่ยแต่หนูเลยเนาะ
บ่ได้เหิมติเลย
มาสุกอยู่ดอก เดี๋ยวข้างหลังก็ แมงวันเขียวมาแต่ใช่เนี่ย
วันที่หนึ่งแล้วเนาะมื้อ
นี่ไก่
แม่นบ่
แมน วันที่1ครับผมวันหวยออกได้พี่น้องเอ้ย
เออค่ะค่ะ ค่ะ คุณถึงห้าขวบ
หนึ่งละ สองสิบสามสองสี่สิบ อาจารย์
เออลายมือลำเรื่องนะ ถือวันจันทร์บ่
หนูสิจะไปบ่มื้อ มื้อนี้ ปลาบ่
ปิ้งปลา ลองดู
ไปจะเสีย
ครับอยู่ ปลาแดดเดียว ได้คนละเท่าได้วันเนี่ยรางวัลก่อนนะ20 บาท 20,000โอ้
ถ้าว่ากับชาวบ้านตัวได้แล้วสิกันเลย
โห แต่20,000แล้วเนาะ ตะกี้นั่น22,000 23,000 100 บาทตัวนี้ตะกี้นะ
อืม
วางปีพอขายป่านะ22,000 23,000เนี่ยนะ100ต่อ100 บาท
อืม แล้วเนาะผู้บริพาพอดมาพอด
โดยรุ่นข่อยบริพอดลูกเอ้ย
เฮ้ยแท้
โอ้ รุ่นข่อยบริพอดได้
น้ำมันอะไรค่ะ
เพราะ ภาษีว่า
บ่มีพอดเลย อ๋อนี่ครูปันให้ทุกคนบ่ลูก รางวัลเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาในงานมื้อนี้เพิ่นมอบให้ ก็สิหลายเติบอยู่เพิ่นก็แจกให้ ลูกนักเรียนเพิ่นก็คนละ20,000 20,000
นะกินตัวนี้
รางวัลเขียวบินด้วย
อืม
รางวัลเขียว
คือรางวัลเขียว
ตัวนั้นก็30เลย
แม่ทำค้าทำกัน แล้วก็
30 เบิดบ่
เพราะซุ้มมันธรรมดากับสิเป็นปิ้งละเช้า อันนี้มองเนื้ออกมันเนี่ย สงสัยสีแดดแห้งไม่ต้องมันเนี่ย น้ำหมอกแห้งไม่ใช่
เพื่อนจะห้องวัน
ไหนนี่
กับโกกับโก ขอมาแน่มากับเพื่อนของบ่เห็น
ใส่บาตรไม่เช้าเนี่ยผู้ศาสตร์ อันนั้น ศาสตร์จนชุ่ม น้ำหมอกแห้ง
ได้ยังสบาย
ขนม
ดีใจ
ข้างในแล้วออกมา
จะซื้อน้ำตักสุกลงบน
มาไปแล้ว
มันกินนะ กินมาอิ่มได้เหรอ
เอาไม่อิ่มแล้วเอาไม่อิ่มแล้ว
หมูหมดเลย
จังหวะกินน้ำมัน
โอ้ยต้องใช้หมูมีน้ำมัน
เป็นข้าวสมบ่ ปิ้งไก่บ้าน
จ้ำเจียว
แซ่บพี่น้องเว้ย
รีบ เสี่ยวถ่ายจะที่รับนะ
มาตื่นแต่เด็กแต่เช้าเนี่ย ยังแววๆตั้งแต่ตี 5พอ เนื้ออิ่มเนาะเพิ่งขายหรอก
เอ็มเหรอ
กินน้ำกินน้ำไอ้เมื่อน้ำเนี่ย
อืม
ไปขึ้นอีกแล้ว
อืม
กินน้ำก่อน
กินน้ำกันเนาะ
เอา
เธอเอาแล้วมาน้ำเนี่ยนะ
แล้วเพื่อนก็ปั๊บไปหาเอวไป
บอก
เอว
ไปลองเนาะ อะไรนะสมมติ
พอแล้ว โทรศัพท์คอยเอาละ
เนี่ย ตรงนั้น บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงนกเสียงหนูไปนำ กินข้าวเด้อไอ้ กินข้าว <laughs> ปิ้งไก่ แจ่วซุปมะเขือ ปิ้งปลา ถอยเลยเด้อ หนูหน่อยจะมากินนี่มานั่งนะ เอาเลย กินน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวไปโรงเรียน ล้างมือแล้วบ่ หึ
จำปลาแดกเนาะ สมัคร ใส่ปลาแดกข้าง
นอนก็บ่หลับเมื่อคืนนี่นะ จะเป็นยังไง
เป็นหยัง
ส่งยังลุง ส่งนักเรียนนะเด้ ซาเล้งนี่ลุง เจ้าจะครับบ่ <laughs> ไปส่งนักเรียน <laughs> เออ เก็บเป็นรายเดือนเนาะ แม่น ต้องเก็บรายเดือนเอา ตื่นบ่ตื่นแต่เดิกเช้านี่ก็ได้ 4 โมงหัวเมื่อแล้ว
แม่นอนหลับ
จ้ะ
นอนอิ่มเลย
บ่ ตื่นตั้งแต่ 5 ทุ่มพุ้น แล้วก็มานอนอีกทีก็ประมาณตี 3 ตี 4 หัวเมื่อ นอนน้อยเดียวในคืนนะ
สิ้นหลอดลูกจ้ะ
สิ้นหลอดบ่แล้วนะ ป้าด พี่น้องเอ้ย ลูกชาย ลูกสาวข้อยขายสิ้นหลอด
โอ้ กินแล้ว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วก็สิไปทำภารกิจอีกคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี